สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมขอนำเสนอ ลูกหนอนรถด่วน ทุกคนดูนะครับ นั่นไงมันค่อยๆกระดึบมาแล้ว ทุกคนรู้จักใช่ไหมครับว่าเจ้าตัวนี้มันชื่อว่าอะไรอู้ดูสิมันน่ารักมากๆเลยนะครับ ทำไรอ่ะการ์ตูนด็อก การ์ตูนแคทมาดูด้วยกันสิตรงนี้เนี่ยมันมีหนอนรถด่วนอยู่ด้วยนะ ฉันไม่ชอบอะไรแบบนั้นหรอก ฉันไม่ชอบอะไรที่มันเล็กๆน่ะ แล้วนายชอบดูอะไรเหรอ ฉันชอบอันที่มันใหญ่ๆ อย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ย หนักมากเลย เนี่ยแหละคือสิ่งที่ฉันชอบ ขาฉัน เห็นไหม ตัวใหญ่กว่าของนายตั้งเยอะ มาดูใกล้ๆสิการ์ตูนด็อก เร็วเข้า การ์ตูนแคทเป็นอะไรหรือเปล่าการ์ตูนแคทการ์ตูนแคท แย่แล้ว ถ้านายเป็นแบบนี้ ฉันจะต้อง พานายไปส่งโรงพยาบาล เฮ้ย ขอโทษทีนะครับคุณผู้ชมการ์ตูนแคทก็เป็นซะอย่างนี้แหละ เฮ้ย ลุกขึ้นมาดิการ์ตูนแคท ฉันจะแบกนายไปยังไงเนี่ย โถ่เอ้ย คงต้องลากไปแล้วสินะ มา เดี๋ยวฉันจะพานายไปหาหมอนะ ช่วยด้วย รู้แล้วล่ะนะทำใจดีๆไว้ โอ้ยโอ้ย มาทางนี้มาทางนี้นะการ์ตูนแคท เราจะต้องเดินทางไปตามรางรถไฟนี้ มันเป็นทางที่ไปโรงพยาบาลได้เร็วที่สุด เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันอะไรน่ะ การ์ตูนแคท ฉันขอโทษนะ ฉันคงต้อง ปล่อยนายไว้ตรงนี้ ลาก่อนนะเพื่อน โชคดีนะ อย่าทิ้งฉันไป นายช่วยทำตัวให้มันเบาๆหน่อยได้ไหม ทันใดนั้นเอง รถไฟยักษ์ ก็เขมือบการ์ตูนแคท และการ์ตูนด็อกเข้าไปเฉยเลยทุกคน เฮ้ย แล้วเฮดตัวแม่มาทำอะไรที่นี่อ่ะ ฉันหิว สีน่ากินจังเลย ขอกินหน่อยนะ อย่าบอกนะว่า เฮดจะกิน รถไฟขบวนนี้ หม่ำเลยนะคะ แย่แล้วฮัทเราต้องเข้าไปช่วยการ์ตูนแคทกับการ์ตูนด็อกนะ เฮ้ยอะไรนะการ์ตูนเมาส์ไหนบ้าเป็นแล้วป่ะ นายตัวเล็กนิดเดียวเดี๋ยวฉันไปดูให้นะรอแป๊บ นายจะไปยังไง นี่ไง ฮะเป็นยังไงบ้าง โอ้ฉันเห็นแล้ว โอ้นั่นมันโอ้โอ้โอ้การ์ตูนแคทนี่ฉันเองจำฉันได้ไหม แย่แล้วการ์ตูนแคทกลายพันธุ์ไปเป็นรถไฟแมวผีแล้วเหรอเนี่ย แล้วจะทำยังไงดี ฉันต้องไปหาคนมาช่วย ลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า โอเค เอาใครมาช่วยดีเนี่ยหรือจะไปแจ้งความที่โรงพักดีนะ แล้วจะเหลือใครให้ช่วยจริงด้วยสิเนอโป้อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปตามเนอโป้มาช่วยเอ๊ะ ทำไมถึงรู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนที่มาตรงซอยนี้เลย อะไรนะ่ะออกมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้นั่นมัน การ์ตูนด็อกการ์ตูนด็อกนี่ฉันเองเฮ้ทำไมตัวของนายถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันไม่ไหวแล้ว ช่วยตัวเองไปก่อนนะการ์ตูนด็อกฉันคงช่วยนายไม่ได้อะ แล้วอะไรอีกเนี่ย แม่หิว แม่ขอกินหนูได้ไหมจ๊ะ หนูน้อย มาเป็นอาหารกลางวันให้กับแม่ทีนะจ๊ะ บ้าไปแล้วทำไมทุกตัวกลายพันธุ์หมดเลยเนี่ย สวยแล้วนี่มัน เหมือนมันกำลังหลับอยู่เลย หวังว่ามันจะไม่ทำอะไรฉันนะ ค่อยๆย่องไป โอเคโอ้โหมันมีตาหรือเปล่าเนี่ยนี่ใช่ตาของมันหรือเปล่า แต่ว่าตรงส่วนหลังของมันเหมือนพ่นอะไรบางอย่างออกมา โอเค โอเค น่าจะไปได้แล้ว ทีนี้ก็ต้องรีบวิ่งไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด น่าจะรอดแล้วล่ะ เอ๊ะ เฮ้ยมันตื่นแล้วโอ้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 ทำไมมันวิ่งมาตรงนี้ล่ะ แย่แล้ว แย่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วยครับ และแล้วการ์ตูนเมาส์ ก็ถูกรถไฟขบวนนั้น กลืนกินเข้าไปทั้งตัว อะไรกันเนี่ยทุกคนดูนี่อะไรมันจะโฉดขนาดนี้ แล้วอย่างนี้การ์ตูนเมาส์ของเราจะกลายร่างหรือเปล่านะคะ โอ้ยหน้าตาโคตรน่ากลัวเลย ดูเหมือนว่า น้ำลายของมันเนี่ยยังไหลอยู่นะคะทุกคน เฮ้ยมันหายไปแล้วทุกคนโอ้โห และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของรถไฟมรณะ เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก่อนจะจากกันไปเนี่ยเราก็จะมาสำรวจด้านในปากของมัน ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในกันนะ ทำไมมันถึงกัดกำแพงแบบนั้นเล่า ผมอยากจะรู้จริงๆเลยนะครับ ว่าข้างในของมันมีอะไรอยู่ ทำไมมันถึงได้เขมือบทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่มันไม่รู้จักอิ่มนะ เราไปสำรวจกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินเข้าไป โอเคทุกคน ตอนนี้เราอยู่ข้างในลำตัวของมันแล้ว ข้างในของมันมีแต่ผนังสีแดงเต็มไปหมด และเหมือนจะเป็นอะไรบางอย่างที่ขึงอยู่ตรงนั้น เฮ้ทุกคน โอ้โหนี่ไงศพเพื่อนๆของเราที่ถูกกินเข้ามา ไหนดูหน่อยสิ โอ้โห นั่นมันการ์ตูนด็อกการ์ตูนแคทการ์ตูนเมาส์ แล้วก็นี่ก็คือการ์ตูนแคท แล้วนี่ล่ะ เอ๊ะ นี่มันศพของผมนี่นา หรือว่าผมตายไปแล้วแล้วกลายเป็นวิญญาณกันละเนี่ย วันนี้ผมต้องขอตัวไปสืบแล้วก็ค้นหาก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วผมตายไปแล้วหรือยัง ขอบคุณทุกๆการรับชมเลยนะครับ ถ้าชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แบ่งปันความสนุกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ คราวหน้าอยากให้การ์ตูนด็อกไปสำรวจอะไรเนี่ยก็เม้นบอกกันด้านล่างใต้คลิปได้เลย <laughs> ผมรู้สึกได้เลยว่ามันดูดตัวผม ผมคงไม่รอดแน่ ฝากลาปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องของผมด้วยนะครับ วันนี้ ผม